จำหน่ายบัตรบริการอัตโนมัติโอ้จ่ายอัตโนมัติด้วย
อ๋อ <laughs> ไม่มีทางกลับ ต้องกลับที่เดิมไหมวะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะออกจากน้ำตกแม่กลางไปน้ำตกอีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราเขียนชื่อให้ครับ เรายังไม่รู้จักครับ เราจะไปกันแบบสดๆ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปล่าสุดที่เราลงสดๆนะครับ อ่า วันที่สิบตุลาปีหกห้า เส้นทางออกจากน้ำตกแม่กลาง ขอให้เดินทาง ขอไม่มีสวัสดิภาพครับไอขอให้โชคดีครับ ครับ ลงมาก็ประมาณนี้ครับ
เลี้ยวเป็นเร็วไปเลี้ยวตรง
เราจะเลี้ยวขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงนี้เรามาผิด แต่เรามาเจอน้ำดีครับ เป็นน้ำตกแม่กลางนะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายไปนะครับ ตอนแรกเรามาจากทางตรงนั้นนะครับ เราต้องเลี้ยวนะครับ เราต้องเลี้ยวจริงๆ เราต้องเลี้ยวนะครับ เราดู location ผิดครับ โอ้ย สูงจัง ครับ
ก็เส้นทางเดียว เดียวกันที่ไปดอยอินทนนท์
อ่า ขึ้นดอยอินทนนท์ติดต่อได้ที่นี่ครับ มีเขียนบอกอยู่นะครับ
สำหรับคนคนที่ไม่มีรถนะ คนที่หารถหารถหารถ
อ๋อ ถ่ายถ่ายครับถ่ายถ่ายครับถ่ายถ่ายนะครับว่าอะไรครับเนี่ย
นี่วัดวัดน้ำตกแม่กลาง
โอ้น้ำตกแม่กลางครับสุดครับแต่เราไม่แวะนะครับ เราจะพยายามแวะทีเดียวเนาะ
อ๋อมีด่านตรวจ
หมดอีกแล้วถ่าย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 หน่อยนะเดี๋ยวเราเข็มขัดนะครับ ภาพอาจจะนิดนึงต้องตรวจอะไรไหมถามอยู่
มีตรวจอะไรไหมครับ อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับ อ๋อนี่ไงกด
อ่ะโปรดเก็บบัตรไว้ด่านที่สองด่านไม่ตายครับระวังลื่นนะครับ ท่านต้องเช็ครถให้พร้อม เช็คเบรก เช็คคลัตช์นะครับ หรือใครที่ยังไม่มีความรู้เรื่องนี้ เรามีอุปกรณ์ที่เรียกว่า โอ บี ดี ทู ครับ อุปกรณ์นี้ช่วยท่านในเรื่องของตัวความร้อนเครื่อง เกียร์ร้อนหรือเปล่า เรื่องเบรก มันมีบอกให้ครับอุ้ยทำไมมีทางไปด้วย
ในสิบสามกิโล
อีก สิบสาม กิโลครับ จะเป็นเกียรติอย่างมากครับ นี่คือบรรยากาศสดๆนะครับ อ่า ถ่ายให้ดูวิวเลยครับ เทียบข้างกับภูเขาครับ
ค่าระดับความสูง ประมาณแปดสามร้อยหกสิบเมตร
เขาก็จะมีรถหน่วยกู้ภัยเป็นจุดๆนะครับ เผื่อมีอุบัติเหตุอะไรจะได้สะดวกง่ายนะครับ ย่านชุมชนแหล่งท่องเที่ยวโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ แถวนี้จะมีชุมชนนะครับเป็นจุดนะครับเป็นจุดๆ อากาศภายนอกก็ค่อนข้างที่จะหนาวนะครับประมาณ ไม่ทราบกี่องศา
อีกสามร้อยเมตรมีด่านต้องแลกบัตรนะ เราต้องเอาบัตรเราไว้ที่นี่
อ๋อต้องเอาบัตรไว้ที่นี่นะครับ
อ่า
โอ้ อีกสองร้อยเมตรจุดจำหน่ายบัตรของอุทยานแห่งชาติ โอ้โหน้ำน้ำครับ น้ำไหลมาตรงที่ว่าเราหลงทางตอนนั้นครับอ่าเราหลงไป น้ำอะไรแม่กลางอะไรนั่นนะครับ
ธรรมชาติ
ทางไปดูทางหน้าเลยครับ ซ้ายเวียนหัวเลยให้ดู ข้างครับ มีร้านอาหารมีศูนย์บริการท่องเที่ยวและจำหน่ายค่าบริการ รู้สึกว่าที่นี่จะมีแต่สี่คูณสี่นะครับ
ทางเข้า
จำหน่ายบัตรอุทยานเราต้องเข้าไปนะครับอ๋อเราไปรับบัตรที่นั่นก่อนแล้วถึงจะไปต่อคิวเอาอีกทีนึง
เขาเปิดได้ยังอ่ะ
เพราะว่าเปิดหกโมงเช้าครับ
เอาละนู่นน่ะ
ชุบมาถ่ายนั่นเสร็จพอเห็นไหมเห็นทางหน้าไหม
อืม จำหน่ายบัตรบริการอัตโนมัติอ๋อจ่ายอัตโนมัติด้วย
ไป ตรงไปเลยครับ เฮ้ยดูดูเสร็จเห็นเห็นไหมเขาเขามาขายเขามาขายของเห็นไหมเห็นไหมเขาเขาเขามาขายของโอเคเดี๋ยวเราถามเขา เดี๋ยวเราไม่ซื้อครับ ไป ลงไปจำหน่ายก่อน
จะไปน้ำตก
เราขึ้นไปดูน้ำตกใกล้ๆนี่ครับ
ชื่ออะไรวชิระอะไรน่ะ
ใช่ใช่ครับใกล้เหลืออยู่ประมาณสิบกิโลครับ น่าจะใกล้ๆนี่ครับตาม location เหมือนกัน
น้ำตกอะไรวชิระ
อ่าไปถ่ายคลิปไหมครับ
พอดีผ่านมาทำธุระก็เลยเห็นมันระยะมันทางมันไม่ใกล้
อ๋อไปได้เลยใช่ไหมครับ อ๋อไม่ต้องไม่ต้อง อ๋อ ถ้าเกิดจะเสียเนี่ยต้องขึ้นไปดอยอินทนนท์
ถ้าขึ้นยอดดอยอินทนนท์
อ๋อต้องเสีย อ๋อโอเค
ไปอีกนิดเดียว
อ๋อไม่เป็นไรครับพอดีว่ามีธุระแถวนี้ครับ เดี๋ยวครั้งหน้าได้ไปแน่นอน ครับ
นี่คือจุดที่จะขึ้นดอยอินทนนท์นะครับ ถ้าจะขึ้นดอยก็ต้อง ต้องมา ซื้อบัตรที่นี่ครับ เป็นบัตรแบบอัตโนมัติเนาะ ครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ
ไปครับผม นี่ถ่ายกี่นาทีแล้วครับหกนาที ครับ คาดเข็มขัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคาดเข็มขัดนะครับขออภัยในความไม่สะดวกในการถ่ายคลิปวิดีโอด้วยนะครับ อ่า ทางเข้าไปงี้ครับ สะพานห้วยวังม่วงก็จะเป็น น้ำตกไหลมาเรื่อยครับจากยอดเขาลงมาสู่ที่ดิ่งครับ แต่ผมก็เห็นหมอกเป็นบางจุดด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะมีหมอกครับ
สวยสวยสวย
ถ้ามีลูกค้าอยู่แม่ฮ่องสอนนี่ครับแจ่มเลยนะครับ
เต็มใจบริการเลยไหม
ถ้าเห็น อะไรนะครับ
เต็มใจจะบริการเลยไหม
เต็มใจบริการครับ ดีไม่ดีแจกทองมีส่วนลดครับ
เฮ้ย
อีกสิบกิโลครับ ก็จะถึงที่หมายของเรา เส้นทางตัดเดี่ยวจริงนะครับ นี่ก็ยังธรรมดาครับขึ้นเนินปกติครับ
อืม
ประมาณอีก สี่จุดหก กิโล อันนี้ก็มันทะลุไปแม่ฮ่องสอนได้เลยนะครับหรือว่าอีกทางหนึ่งก็ ที่จะไปอำเภอปายนะครับมันก็ต้องอ้อมนะครับเสียเวลาไปชั่วโมงหนึ่งนะครับถ้าเราจะไปอีกทางหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือทางที่ใกล้ที่สุดเลยนะครับ
นี่ไปแม่ฮ่องสอนได้เหรอ
ไปได้ครับ ทะลุติดมันจะเป็นติดชายแดนเลยนะครับ นี่เลยครับทางไปแม่ฮ่องสอนครับ แต่ถ้าคนอยู่เชียงใหม่ก็จะไปลัดไปทางอำเภอปายนะครับ แต่เราไม่ทราบเหมือนกัน ตอนนั้นเรามาจากขอนแก่นก็ผ่านมาลำปางลำพูนแล้วก็มาเลี้ยวเข้าออกซ้ายนะครับ ไปเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ มีกล้วยป่าเต็มเลย
ต้นไม้ ชอบมาก เป็นกะเหรี่ยงนี่เนี่ยตลาดอ๋อ ตลาดชาวบ้าน
ผมไม่ชอบอะไรไปเจอหน่อไม้นะผมผู้ชม แม่ก็เจอหน่อไม้ต้นหน่อไม้ดองพวกนี้ ครับ
อยู่อยู่วันผลิตภัณฑ์จากป่า
ครับ อ๋อดูฝั่งขวาครับ มันจะมี
โอ้นี่ไงน้ำตก น้ำตกคงมีตลอดทางแหละ
โอ้ย
เพราะว่ามันเป็นเส้นทางน้ำไหลผ่านแล้วนะ
ถ้าใครที่ชอบโฟวินนะครับ มันจะมีอันนี้คือทางเอกเนี่ยมันจะถนนดีอยู่ครับแต่ทางโทเนี่ยมัน มันจะมีเป็นทางดินนะครับอย่าท่านอย่าออกนอกเส้นทางเด็ดขาดนะครับ ต้องห้ามใจให้อยู่นะครับใครที่ เล่นโฟวินนะครับอยากลุยนะครับ คันไม้คันมือห้ามนะครับห้ามห้าม เพราะว่าท่านถ้าท่านลัดทีเดียวนี่ท่านจะได้ถ่ายน้ำตก นะครับ รถโดยสารที่ลงมาจากดอยก็ เยอะนะครับผ่านตลอดนะครับ
อ่าเมื่อกี้วีออสเขาแวะไหนแวะตลาดอ่ะ
น่าจะแวะครับเรามาต่อกันนี้แล้ว เราจะไม่กดดันนะครับ แต่เรารีบ ขึ้นก็ยังชิวๆครับ ขออนุญาตนะครับ
อีกหนึ่ง กิโลเมตร สองนาที
เวลาขึ้นเนี่ยท่านอย่าส่งคันเร่งระหว่างตรงเนินนะครับคานเนินนะครับต้องส่งตั้งแต่ต้นนะครับ ถ้าขึ้นโค้งหนักขนาดนี้แล้วตอนนี้เราหักพวงมาลัยตอนนี้เราเหยียบคันเร่งเนี่ยมันจะทำให้ล้อฟรีนะครับเกิดอาการลื่นไถลนะครับ
น้ำตกวชิราลงกรณ์
ไปทางไหนครับ ตรงไปหรือ
ตรงไปก่อน
ตอนนั้นเราก็มาผิดนะครับ
เมื่อเลยแล้วเราเลยแล้วเลยแล้ว
ฮะ เลยเหรอครับ
อ่าเลยแล้ว เดี๋ยวเรากลับรถได้มีข้างหน้ามีที่กลับรถ
ครับอ่าแล้วให้ดูวิวด้านหน้าครับ โอ้ยทางชันมากนะครับ
ที่กลับรถอีกสองกิโล
โอ้
ก็จะมีจุดเป็นจุดวนนะ ขับวนกลับรถได้เลย
เดี๋ยวเจอสถานที่ที่เป็นซอยแล้วก็เออนี่ไง นี่ไงตอนนี้เลย
อืมแถวนี้ก็ได้
จุดพักรถอีกสองร้อยเมตรทางสะอาด อุ้ยตรงนี้ไม่ได้มันมันเป็นโคลนครับ
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออได้ไง เอางี้ก็ได้ครับ
นี่สถานเนี่ย
โอ้มีอ่าชาวเขา
เราก็เรียง
อ่า เขาเผ่ากะเหรี่ยง บ้านศพหาดอีกหนึ่งร้อยเมตรเข้าไปนะครับ เป็นการโชว์ฝีมือหัตถกรรมผ้าฝ้ายทอมือนะครับ ใครที่ เล่นโฟก็ แวะตรงนี้ได้นะครับ ปั่นฟรีล้อนิดนึงนะครับถ้าติดค่อยเรียกกันนะครับ แนะนำให้ ถ้ามีโฟก็ใส่โฟด้วยได้นะครับผมเพราะว่า รุ่นที่ขับอยู่ไม่มี เอ บี เอส นะครับ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ขอไม่พูดชื่อรุ่นนะครับ แต่น่าจะรู้แล้วครับถ้ารุ่นรุ่นขนาดนี้นะครับ ใส่โฟนะครับเพื่อให้รอบมัน ไม่สูงเกินไปแล้วก็ใส่เกียร์สามนะครับ แล้วแต่ตามสถานการณ์นะครับ ถ้ารอบสูงไปก็แตะเบรกช่วยนะครับอย่าแตะเบรกค้างตลอดนะครับจะทำให้เบรกร้อนนะครับ การลงครับใช้เกียร์ และเบรกช่วยกันนะครับ อย่าให้ต้องใช้ ทำคนเดียวนะครับต้องทำช่วยกัน นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ
ข้างหน้านี่
นี่ครับ
ชื่อ
เข้าไปครับโอ้โหโอ้โห รถสวนทาง อ่าให้ใครขึ้นเนี่ย
ระวังรถสวนทางนะ
อืม อ๋อ แม้รถสวนทางนี่เป็นเรื่องนะครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดรถสวนทางกันไปไม่ได้จริงๆนะครับเขาจะไม่ตีกันนะครับไม่เถียงไม่โต้ล้อครับไม่ทะเลาะอะไรกันเขาจะใช้โดยการเป่ายิ่งฉุบนะครับเป่ายิ่งฉุบปุ๊บใครแพ้คนนั้นต้องถอยครับถอยไปจนสุดทางครับไม่ว่าจะไกลขนาดไหน นะครับ คือตกลงกันได้ดีมากนะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นป่าหน่อยนะครับ ทางซิกแซกไปมานะครับ สมแล้วครับตรงนี้มันจะเป็นร่องครับแอ่งร่องลงมาโอ้ย ขาขึ้นมามันจะขึ้นมาได้ปะล่ะ ก็ยังดีครับเราโฟครับ แต่โฟก็ยังขึ้นยากเลยนะครับถ้าเกิดมันเป็นตะไคร่น้ำนะครับ ต้องระวังนะครับไม่รีบ โอเค
เลี้ยวขวา
ฮะ
จอดไม่มี ลานจอด เข้า
ยังไงครับ
อ๋อไม่ให้เข้าทางนี้ต้องอ้อมไปโน้นแล้วก็วนออกมานี่
โอ้โหมีการให้ลองโฟด้วย
ไม่ให้ ออกอย่างเดียว จอดข้างบนก็ได้ ข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
อ๋อ ถ้างั้นเราก็เจาะนี่นะครับ
แล้วก็วน วนลงข้างล่าง
โอเค เราไป
พิกัด อ่าครับเรามาตามพิกัดนะครับ
น้ำตก อะไรครับเนี่ย
วชิรธาร
อ่า มาไปดูครับ
อู้สวยมากเลย
ยังไม่ลงไปนะครับ สวยมากเลย ไอ้ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องก่อนเอากล้องใหญ่ก่อน
ไอ้โก้ไอ้โก้ผมถ่ายให้ครับ เส้นทางนะครับ ถึงนาทีครับ ไม่ผิดหวังที่ได้มานะครับ วิวบรรยากาศนะครับ โอ้โห สูงมากนะครับ น้ำมัน พัดมาตลอดเลยนะครับหนาวเย็นครับ เห็นหน้าไหมครับ มันมาตลอดนะครับ เช็คเอาท์ นะครับ เช็คอินครับเช็คอินไม่ใช่เช็คเอาท์ครับ โอ้ มีทางลงไป ครับมีทางลงไปด้านล่างนะครับ โอ้โห ไหลแรงมากครับ โอ้ โอ้ สุดยอดครับ โอ้ สุดยอดครับ โอ้ <laughs> ไม่มีทางกลับ ต้องกลับที่เดิมไหมวะ อ๋อมีทางกลับไปอยู่ครับ ต้องเปลี่ยนเสื้อครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ เช็คอินที่ วชิระอะไรนั่นแหละครับ น้ำตกวชิรธาร นะครับ น้ำตกวชิรธาร นะครับผม เยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้วันที่สิบตุลาหกห้า มาลุยบรรยากาศสดๆก่อนเพื่อนครับ เวลา เจ็ดโมงเช้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ